เรื่องราวต่อไปค่ะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ตอนนี้ค่ะเข้าสู่ฤดูร้อนอากาศก็ร้อนเหลือเกินนะคะ แต่ไม่ต้องร้อนใจไปค่ะ เพราะว่าการประปานะคะ เขาเดินหน้าโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งค่ะ การประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ก็ร่วมกับกองทัพบก กรมทรัพยากรน้ำบาดาล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะ เปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ มีการเปิดบริการจุดจ่ายน้ำประปาฟรีนะคะ ทุกสาขาทั่วทั้งประเทศ เพื่อเป็นการสนับสนุนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยแล้งทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็มีการกระจายกันไปในทั่วทุกพื้นที่ค่ะ
ค่ะทางด้านของนายจักรพงษ์คำจันทร์รองผู้ว่าการรักษาการแทนผู้ว่าการกปภ.นะคะก็เปิดเผยว่าขณะนี้ประเทศไทยนั้นเข้าสู่ฤดูร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สภาพอากาศไม่ต้องถามร้อนอบอ้าวและร้อนจัดนะคะ
มาก
ประกอบกับผลกระทบของสถานการณ์เอลนิโญส่งผลให้บางพื้นที่เนี่ยประสบภัยแล้งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ทางด้านของกปภ.นั้นก็ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่เสี่ยงภัยเกิดภัยแล้งแล้วก็อย่างใกล้ชิดเลยในช่วงนี้แล้วก็มีการเตรียมความพร้อมการผลิตน้ำประปาให้เพียงพอไม่ให้กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทั้งนี้เนี่ยกปภ.เขาได้ร่วมมือกันกับกองทัพบกด้วยนะคะแล้วก็กรมทรัพยากรน้ำบาดาลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบริษัทปตท.จำกัดมหาชนดำเนินโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี 2567 ซึ่งกปภ.นั้นได้เข้ามาร่วมดำเนินการต่อเนื่องเป็นปีที่ 22 นะคะโดยปีนี้กปภ.ก็จะมีการเปิดบริการจุดจ่ายน้ำประปาฟรีในพื้นที่ ของสาขาทั่วประเทศเพื่อให้รถบรรทุกน้ำของหน่วยงานต่างๆนั้นมารับน้ำประปาเอาไปใช้แจกจ่ายกระจายความช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยแล้งตลอดจนประปาที่ขาดแคลนนะคะแล้วก็ประชาชนขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารซึ่งในปี 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยแจกจ่ายน้ำประปาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไปมากถึง 90 ล้านนะคะกปภ.เองขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนใช้น้ำกันอย่างประหยัดนะคะรู้คุณค่าด้วยเพื่อให้มีน้ำสะอาดเนี่ยได้ใช้กันอย่างเพียงพอตลอดฤดูแล้งในปีนี้ตลอดจนมีการสอดส่องดูแลรักษาความสะอาดของแหล่งน้ำช่วยกันอนุรักษ์แหล่งทรัพยากรน้ำไว้ใช้อย่างยั่งยืนหากพี่น้องประชาชนท่านใดในพื้นที่ได้ประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือได้ที่กปภ. 234 สาขาทั่วประเทศหรือแจ้งได้ที่ PWA ตัวใหญ่นะคะ Contact Center 1662 ตลอด 24 ชั่วโมง